ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ไอ ดี เอส เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ พระเครื่องคู่กายคนดัง วันนี้ผมจะมานำเสนอพระเครื่องของท่านใด ไปรับชมกันได้เลยครับ ท็อป-จรณ โสรัตน์เล่าที่มาของตะกรุดกำไลให้ฟังว่า ผมโดนป้ายยา พอเห็นเพื่อนๆคนรอบข้างใส่กันเยอะ ก็เลยไปหามาใส่ครับ เราไม่ได้ใส่เพราะอยากได้โน่นได้นี่ แต่รู้สึกว่ามีความเป็นไทยดี แล้วโดยส่วนตัวเราก็นับถือพระพิฆเนศที่เป็นเทพด้านความสำเร็จ และมีความเกี่ยวข้องกับด้านศิลปะและงานในวงการบันเทิง ก็คิดว่าเป็นไอเดียที่ดีที่เขานำเครื่องรางของขลังต่างๆ มาทำให้คนรุ่นใหม่สามารถจับต้องได้ ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นเรื่องของการงาน การเงิน เรื่องที่เจอกับตัวเองก็มีเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าคนจะมองมาอย่างไร แต่เมื่อช่วงที่ผมไปเที่ยวที่อียิปต์ ผมทำกระเป๋าตังหาย ซึ่งเปอร์เซ็นต์การได้คืนมีน้อยมาก เราก็เลยขอว่าให้ได้กระเป๋าตังคืน เพราะไม่อยากทำบัตรต่างๆใหม่ ปรากฏว่าสุดท้ายก็ได้คืน กระเป๋าตังตกอยู่ในรถ ซึ่งก่อนเราลงจากรถ คนรถก็ตรวจเช็คดีแล้วว่าไม่มีอะไรอยู่ในรถ แต่ผมก็ไม่อยากให้คิดว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติไปทั้งหมด เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีปัจจัยหลายอย่าง ทั้งผมกับเพื่อนก็ช่วยกันตามหา ช่วยกันประสานงานด้วยหรือแม้แต่เรื่องของการทำงาน เราต้องลงมือทำเอง เจ็ดสิบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นเรื่องของดวง การที่เราไปวัดไหว้พระขอพรก็มีมานานแล้ว ถ้าทุกอย่างที่เราขอพรแล้วเป็นจริงหมด คนก็คงไม่ต้องทำอะไรแล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณมากๆครับ ท็อป-จรณ โสรัตน์ ได้กล่าวไว้ ผมจะมาบอกข้อมูลคร่าวๆของจรณ โสรัตน์ให้ฟังกันนะครับ จรณ โสรัตน์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ชื่อเล่นท็อป เป็นนักแสดงชายชาวไทย อดีตนักแสดงสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีช่องสาม ปัจจุบันนั้นเป็นนักแสดงอิสระ สีตะกรุดสายเมตตามหานิยมที่สายมูควรรู้จัก ในบรรดาเครื่องรางของขลัง ที่ผู้มีความศรัทธาสนใจบูชากันนั้น สายวิชาเครื่องรางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย กับเครื่องรางในสายวิชาเมตตามหานิยม ถือว่า เป็นสายเครื่องรางที่ผู้คนสนใจเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเครื่องรางที่เกี่ยวกับเมตตามหานิยม เป็นสิ่งที่ผู้คนที่มีความเชื่อต้องการนำมาครอบครองบูชา เพื่อให้ได้มาซึ่งเงินทองความรักใคร่หรือสิ่งต่างๆเท่าที่มนุษย์สามารถนึกคิดขึ้นมาได้ ทั้งนี้เครื่องรางเมตตามหานิยมตั้งแต่อดีตกาล มีทั้งรูปแบบพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆ รวมถึงเครื่องรางที่ต่างได้รับความนิยมและกล่าวถึงประสบการณ์ในการบูชา หนึ่ง ตะกรุดดอกไม้ทอง ตำรับหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน เครื่องรางเมตตามหานิยมจากสายวิชาของหลวงพ่อสนั่น วัดเสาธงทอง ตำบลจำปาหล่อ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง สู่หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน ตำบลเสนา อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นเครื่องรางที่มีครูบาอาจารย์และศิษย์ในสายวิชา รับสืบทอดตะกรุดนี้ไว้ เช่น หลวงพี่เลี้ยง ธีรวโร วัดจอมเกต ก็เป็นหนึ่งในผู้สืบสานสายวิชาตะกรุดดอกไม้ทองสำหรับในกรุงเทพนั้น มีพระปฏิภาณ สุริปฏิภาโน หรือพระอาจารย์เบน วัดราชาธิวาส ย่านมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ สวนสุนันทา เป็นผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดการทำตะกรุดดอกไม้ทองมาจากหลวงพ่อพูน ซึ่งรับวิชามาจากการจดจำและเป็นผู้ช่วยจารตะกรุดตั้งแต่หลวงพ่อพูนยังดำรงขัน ซึ่งได้มีการสร้างตะกรุดดอกไม้ทองออกมาให้ผู้ที่ศรัทธาได้นำไปติดตัว และตะกรุดดอกไม้ทองวัดราชาธิวาสได้รับการกล่าวขวัญอยู่ไม่ใช่น้อยถึงประสบการณ์ที่ได้รับ สอง ตะกรุดแดงหลวงพ่อจำลองวัดเจดีย์แดงพระนครศรีอยุธยา ในปัจจุบันหลวงพ่อจำลองวัดเจดีย์แดงได้มรณภาพไปแล้วแต่ความเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงลูกศิษย์ลูกหามากมายทั้งนอกและในตัวจังหวัดอยุธยา ยังทำให้เครื่องรางของท่านนั้น ยังได้รับการกล่าวขวัญมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งตะกรุดของหลวงพ่อจำลอง ทำตามตำรับโบราณซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาทำจากตะกั่วรีดเป็นแผ่น ลงยันเฉลียวเพชรม้วนกลม แล้วถักด้วยด้ายสายสิญจน์นำมาลงรักปิดทองตะกรุดของท่านมีสี่อย่างคือตะกรุดดำ แดงสาริกาและตะกรุดไตรมาสซึ่งพุทธคุณในแต่ละดอกหรือวาระการทำก็จะมีความคล้ายหรือแตกต่างกันออกไปบ้าง ตะกรุดแดงให้พุทธคุณด้านเมตตามหานิยมเจรจาค้าขาย ตะกรุดดำมีพุทธคุณด้านมหาอำนาจแคล้วคลาดคงกระพัน ตะกรุดคู่สาริกา มีพุทธคุณด้านเมตตามหาเสน่ห์เจรจาค้าขายและตะกรุดไตรมาสปลุกเสกตลอดเข้าพรรษารวมสุดยอดพุทธคุณ สาม ตะกรุดเมียมากหลวงปู่ลองวัดวิเวกวายุพัด บางปะอินพระนครศรีอยุธยา หลวงปู่ลองวัดวิเวกวายุพัดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าตำรับต่อเส้นวาสนา และมีตะกรุดเมียมากเป็นเครื่องรางสำคัญ เป็นที่ผู้คนต้องการได้มาครอบครองเพราะมีความเชื่อในพุทธคุณสำหรับการสร้างตะกรุดเมียมากนั้น หลวงปู่ลองได้ลงเมตตามหาเสน่ห์ณจังงังทำผงพุทธคุณณอกแตก ยอมยกใจให้เราหมดหลวงปู่ลองปิดกุฏิปลุกเสกตะกรุดเมตตาดอกน้อยนี้ตามครูบาอาจารย์หลายวันหลายคืน จนเอาว่าใช้ได้แล้วท่านจึงยอมเปิดกุฏิให้เอาไปใช้ได้แต่มีข้อห้ามว่าตะกรุดนี้ สมณชีพราหมณ์ห้ามใช้ตะกรุดเมียมากเด็ดขาด สี่ ตะกรุดพญาจิ้งจก พระอาจารย์เลี้ยง วัดจอมเกต พญาจิ้งจก หนึ่งในวิชาเมตตาสำคัญ ของพระอาจารย์จิรพงษ์ ธีรวโร หรือพระอาจารย์เลี้ยงวัดจอมเกต ตำบลขยาย อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งท่านได้เคยเมตตาให้ความรู้ว่า จิ้งจก หรือยันจิ้งจกนี้ คือยันครูสำคัญของสำนักวัดจอมเกต โดยท่านได้ร่ำเรียนวิชานี้ในสายวิชาของหลวงปู่นาย วัดบ้านแจ้ง โดยผู้ที่ถ่ายทอดวิชาให้พระอาจารย์เลี้ยงคือ หลวงพ่อพิมพ์ วัดพฤกษาตะวัน จังหวัดพิจิตร ยันจิ้งจกนี้มีพุทธคุณเด่นในด้านโชคลาภ เมตตามหานิยม เหมาะกับงานด้านค้าขาย ทำธุรกิจ การเจรจาต่างๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ